สบายดี สบายดี FC มาพ้อกันตอนบ่าย มาเด้อ มาเด้อ กินส้มมะขาม มานอ่อนๆ เพิ่นว่า มื้อแลงก็ปลุดปุดปัด <laughs> มานอ่อนๆ มื้อแลงก็ปลุดปุดปัด ให้สักละ
น้อยๆ ไหลเลยน้อย ไหลเลยแบบนั้นค่ะ
เดี๋ยวๆ โอ้ย ตื่นเด้
มีน้ำก่อน เอากินแล้วแต่นี้มันส้ม
ส้มแฮงบ่ ว้าย ว้า แนมมา แนมหน้ามา บุญกว้าง บุญกว้างกินโซ่ บุญกว้างกินโซ่ลูก กัด อันนี้ชื่อน้องหนิงเด้อพี่น้อง ชื่อหนิง
เอาเลย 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 กุ๊กกุ๊ก อย่าหมด
ว้า
เอาเขา ไปสิออกละ ก็เลยกินส้ม อะไรเอ่ย ละมุนกินได้ไหม
โต จ้ำแจ่วยังไปจ้ำเกลืออยู่พี่น้อง กินหมดเลยวะ จางบ่ สงสัยจางเอ้ยละเงิน <laughs> เนี่ยเลยไปจ้ำเกลือ น้ำลายแตกพี่น้อง
เอ้ย เมื่อกี้บอกว่าม่วง
หมากตัวนี้นะ หมากนั้นมึงคือเป็นตาแซ่บแต่ว่า กูเฮ็ดซะบ่ได้อีหนิง เบิดในจานนี่หมากนี่ได้งามมา
มีอยู่
กูเฮ็ดซะบ่นี่มา
โอ้ยเนาะ
อ้าว เฮาเลือกมาแต่เฮิงเลยเด้อ
เลือกมาแต่เฮิงอีก
แก้มเลย มะขามกับอ่อง
กินหมากไง
มีด
โอ้ย หมากไงมันงาม
มีดนี่ผ่าครึ่งซะก่อน จึงอันนั้นมันจึงเข้าเนื้อเข้าหนังค่ะ
บ่ อุ้ม มึงกินอะไรโซตี
อุ้ย น้ำลายแตกพี่น้อง น้ำลายแตก กินได้ไหม
เอากินกิน
กินหมากมันก็อิ่ม มันใหญ่
ปาก อยากเผ็ดบ่
ส้มอยากนะ
บ่เผ็ด ส้ม
เออ นั่นแม่อันนั้น
มาเด้อ มาเด้อ เจดอน มาเด้อ มาเด้อ
แม่
เออ มา
ไปกินมาแม่ แม่เอาสิ้นให้แน่ ได้กินบ่
พอละ
เอ้าใส่แก้ไป ไม่ร้อน
มันจะเข้าตาข่อยฮะ
ไปนะแม่
น่ะ
ให้อีนิ่งไปทายให้
โอ้ยอย่าป้อนข่อยกินเอง
อ๋อ แต่แม่ ทำไมจับ เอาจับ
บัดมันคอน
มอนลงนะลูกมอนลงนะ มอนลงนะเสียกัน
บอกว่าถ้าบีบจากแซ่บมึงจากหายลูกมึงวุ่นวายโพด
ยับออกลูก
ก่อนก้น
ถ่ายกล้องนี่ยับออก เอาพี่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 
ป้าแจวเนี่ย ของห้อนท้องดวดๆเด้อแจวนี่เด้อจะไม่แบบเผ็ดแต่แท้ อือฮึ
ว่าจำมันเผ็ดแห้ง
ไอ้น่ะ
ของเผ็ดแห้ง มาเผ็ดสุกอ่ะเห็นสองมาก
ตัวนี้ระเบิด
ตามเสร็จเลย
ตัวนี้รถ
เรือหันมาเผ็ดห่าวหมด อืม
แบบเฮามักเฮ็ดคลิปไปทงไห้ทงนา เนาะ
ใครก็ได้
แม่แม่ ตรงน้ำ ตรง
ตัวเบิดหมากหนึ่ง
น้ำตรงน้ำ ตรงน้ำ
อืม
มาจ้ะ มา
กินบะ
บ่ต่าง ช่วงวะช่วงวะ
มันก็มันหอนแซ่บแซ่บ นัวกันนัว
อืม มันอยู่ก้นมันเบิดมันบ่ ป้าต้องกินหมากหนึ่งกับช่วงวะช่วงวะ
แม่
หืม เห็ดแม่มิน หมากหนึ่งช่วงวะได้ค่ะ คนเงานอนอยู่ค่ะ
ให้อีนิ่งทาย
คนเราสีนอน <laughs> คนเราสีช่วงฉันบ่ได้นอน
นั่งไป
อืม อยากบอล ตักกันน้อยๆตอนมันให้ตุดเดๆอยู่นะ บอลตอนที่มันกินตอนบอลนะพ่อหาม โอ้กินบ่บกจกบ่ลงเฮ้ย พอดีรถเนี่ย เอ๊ะมึงหมอบอลที่สิบ่เบิดในมื้อนี้เนาะ บ่เห็นว่าสิบ่เบิดเบิดเลย
กินได้อยู่วะ หาตัวกินดิ หาตัวเพชร หาตัวกิน แม่กินในน้ำ แม่เอามา
สบายดีเด้อสบายดี FC สบายดีอีกเทื่อหนึ่งมากินมะขามตอนเที่ยงพี่น้อง มะขามผักกะปิดมาใหม่ๆสด
ได้แจวตัวนั้นมาเลย
ๆแจ่ว
แจวซองมาเลยค่ะ
กินเนี่ยนะแกงง่วงพี่น้อง
นี่แม่ตักให้เลยนี่
กินพอแกงง่วงเด้อ
แม่ตักให้เลย เด้แจวตัวนั้น
เออก็เดี๋ยวมะขามน้อยบ่แม่น
เออมะขามใหญ่เด้อของใหญ่เด้ออย่าตั้งใหญ่ตั้งยาวได้
ส้มอีหลีเหรอพี่น้อง
บอนหยัง
ส้มแฮงเลย
มันบ่แม่นของเด็กน้อย มันของผู้ใหญ่อันนี้ฮะ ของผู้ใหญ่กินแล้วก็พักหนึ่งก็อื้อลือแล้วแหละ
ยังบ่หมดเลยเนาะอันนี้
พักหนึ่งก็อิ่มแล้วแหละ พักหนึ่ง
ฝากกดไลค์ กดคอมเมนต์
ไลค์ ไลค์
กดติดตามช่องทิพย์น้อยลอยลีลาเนี่ยเด้อ แล้วพบกันใหม่คลิปหน้า คลิปนี้ไปก่อนพี่น้อง เผ็ด จ้ำคำเดียวก็เผ็ดแหละ ไปก่อน บ๊ายบาย